إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลอิสลามเป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ที่ทรงประทานให้แก่มนุษยชาติ ทุกยุคทุกสมัยโดยผ่าน บรรดานบีและรอซูลของพระองค์ ตั้งแต่รอซูลคนแรกที่พระองค์ได้ทรง แต่งตั้งมาบนโลกใบนี้ก็คือนบีนูฮ์ อะลัยฮิสสลาม หลังจากนั้นก็มีนบีมีรอซูล ในแต่ละยุคในแต่ละยุคไม่ขาดตอน ซึ่งบรรดารอซูลของอัลลอฮ์แต่ละคนนั้น ล้วนแล้วแต่ประกาศอิสลามทั้งสิ้นไม่ได้เรียกร้องไปสู่ศาสนาอื่น แต่อันเนื่องมาจากบรรดาผู้คนในแต่ละยุค ได้เอาความคิดความอ่านของตนเอง เข้าไปดัดแปลงต่อเติมเสริมแต่ง ข้อบัญญัติของศาสนา มันทำให้เกิดความเชื่อที่แปลกประหลาด และทำให้เกิดแนวทางการปฏิบัติอื่นๆที่นอกเหนือจากบรรดานบีและบรรดารอซูลได้นำมาสั่งสอน จนกระทั่งมาถึง รอซูลยุคสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่อัลลอฮ์ได้มอบอัลอิสลามให้เพื่อที่จะนำมาเป่าประกาศแก่บรรดาผู้คน ซึ่งเราได้เห็นว่าบรรดารอซูลของอัลลอฮ์แต่ละท่านนั้น ล้วนแล้วแต่ประกาศอิสลามทั้งสิ้น การที่บรรดาผู้คนได้แยกความเชื่อออกไป ได้แยกการปฏิบัติออกไปแล้วก็ทึกทักว่าอิสลาม ในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่รู้เห็น นั่นถือว่าไม่ใช่อัลอิสลามไม่ใช่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้การรับรอง อัลลอฮ์ได้ทรงยืนยันไว้ในอัลกุรอานอินนัลลซีนะฟัรรกูดีนะฮุมวะกานูชีอะอัน บรรดาผู้ซึ่งที่ได้แยกศาสนาของพวกเขาออกไป เมื่อแยกออกไปแล้วพวกเขาก็กลายเป็นกลุ่มกลายเป็นก๊กกลายเป็นก๊วนกลายเป็นเหล่าเป็นแก๊งเป็นคณะ อัลลอฮ์ก็บอกกับนบีว่าลัสตามินฮุมฟีชัยอินเจ้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับพวกเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่บรรดาผู้คนได้คิดทึกทักกันเอาเอง มันเป็นอิสลามที่อัลลอฮ์ยอมรับไหมในขณะที่ท่านนบีไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้สั่งสอนไม่ได้ให้แนวทางไว้ แต่ปรากฏว่าในสังคมของเรา เรายังได้แลเห็นความเชื่อที่ไม่มีรากเหง้าการปฏิบัติที่ไม่มีที่มาจากคำสั่งคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่พวกเราทุกคนต่างยืนยันว่าท่านนบีได้ทำหน้าที่ประกาศอิสลามของท่านอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว เรื่องนี้เป็นอะกีดะห์ เป็นหลักยึดมั่นที่ทุกคนต้องเชื่อให้ตรงตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกไว้ ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้ละเลยในการประกาศคำสอนของอิสลามแม้แต่เพียงน้อยนิด ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่หกสิบเจ็ด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอายุฮัรรอซูลโอรอซูลเอ๋ย บัลลิกมาอุนซิลอิลัยกะมิรร็อบบิกะเจ้าจงประกาศเจ้าจงเผยแพร่ไปสิ่งที่ถูกประทานลงมายังเจ้าจากองค์อภิบาลของเจ้า ฟะอิลลัมตัฟอัลแต่ถ้าหากว่าเจ้าไม่ประกาศ สารของอัลลอฮ์ในเรื่องใดๆก็ตามฟะมาบัลลักตะริซาละตะฮูเท่ากับเจ้าไม่ได้ประกาศสารใดๆของอัลลอฮ์เลยการทำงานศาสนาของท่านนบีหายนะไม่ประสบความสำเร็จ เมื่ออัลกุรอานอายะนี้ได้ถูกประทานลงมา ท่านหญิงอาอิชะห์ บอกว่าใครก็ตามที่กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปิดบังเรื่องใดไว้ ไม่ได้ประกาศเรื่องใดๆที่อัลลอฮ์วะฮีให้เขาโกหกเพราะอัลลอฮ์สั่งใช้ให้ท่านนบีประกาศทุกเรื่อง เรื่องอะไรก็ตามที่ถูกประทานลงมาแม้บางเรื่องเนี่ยอัลลอฮ์จะทรงประทานมาเพื่อเป็นการติท่านนบีก็ตามท่านนบีก็ไม่ได้เก็บไว้ อย่างในกรณีที่ชายตาบอดมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่นบีกำลังมีแขกอยู่ มีบรรดาหัวหน้าเผ่าคนมีชื่อเสียงของชาวกุเรชมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็เสนออิสลามให้ชายตาบอดคนนี้ก็คืออับดุลลาห์อิบนิมักตูม ที่ไม่รู้ว่านบีกำลังมีแขกคนสำคัญกำลังมีธุระเข้ามาก็ถามรอซูลช่วยแนะนำฉันหน่อยรอซูลช่วยบอกฉันหน่อยอุรชิดนียารอซูลุลลอฮ์แนะนำเรื่องนั้นๆกับฉันหน่อย เป็นเหตุให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมาในซูเราะห์อาบาซาที่เราได้อ่านกันเนี่ยอาบาซาวะตะวัลลาอันจาอะฮุลอามา เจ้าทำสีหน้าไม่พอใจในการที่ชายตาบอดมาหาเจ้าและเจ้าก็ผินหลังให้เขาไม่สนใจใยดี ถ้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปิดบังปกปิดเรื่องอย่างนี้นบีก็จะไม่เอามาบอกแก่บรรดาผู้คนแต่นบีก็เอามาบอกทุกเรื่องที่อัลลอฮ์ไม่ว่าจะยกย่องแนะนำชมเชยหรือกล่าวตำหนิท่านนบี ทุกเรื่องที่เป็นวะฮีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ววันนี้อะกีดะห์ของเราก็ต้องยืนยันตามนั้นเป็นไปตามอัลกุรอานว่าท่านนบีได้ทำหน้าที่ครบแล้วนั่นคือถ้อยคำที่ทุกคนต้องยืนยันแต่ถามว่าในทางปฏิบัติและในทางพฤติกรรมเนี่ย เราเชื่อมั่นไหมว่าท่านนบีได้ประกาศอิสลามครบแล้ว ในทางพฤติกรรม เรากลับแสดงความเห็นเอาความเห็นของเราเข้าไปสอดแทรกเข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่ท่านนบีได้ให้แนวทางได้สั่งสอนแก่บรรดาซอฮาบะห์ไว้ เพราะมีคนหลายคนที่ทำตัวอเหล่มกว่าบรรดาซอฮาบะห์ ซึ่งซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาเรียนรู้จากนบีและถ่ายทอดเรื่องราวจากนบีเขาไม่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวอื่นจากนบีนะ ไม่ใช่ซอฮาบะห์เรียนกับนบีอย่างนี้แต่เวลาเอาไปถ่ายไปถ่ายอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ นั่นคือพฤติกรรมของบรรดามุนาฟิกีนบรรดาพวกยะฮูด เพราะเวลาพวกยะฮูดมาฟังนบีมาหานบีมาแอบฟังมาเฝ้าฟังมาดักฟังเขามาฟังนบีเพื่ออะไรพวกยะฮูดทั้งๆที่พวกเขาไม่ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์ก็บอกว่าซัมมาอูนะลิลกะซิบซัมมาอูนะลิกอมิลอาคอรีนะลัมยะตูกะ บรรดาพวกยะฮูดมาหามาแอบฟังเฝ้าฟังดักฟังนบีว่านบีจะพูดอะไรนบีจะสอนอะไรเสร็จแล้วเขาก็เอาถ้อยคำที่เขาจับเป็นคำเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเอาไปบอกต่อกับคนอื่นแต่ถามว่าเอาไปบอกต่อเนี่ยเอาไปบอกต่ออย่างที่นบีพูดนบีสอนไหมไม่ใช่ พวกเขาเอาจากนบีเนี่ยฟังจากนบีไปอย่างนี้แต่ไปเอาไปบอกต่อในอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งให้พวกคนได้เข้าใจผิดต่อคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะงั้นอัลลอฮ์จึงลงอัลกุรอานมาบอกว่าพฤติกรรมของคนพวกเนี้ยซัมมาอูนะลิลกะซิบฟังเพื่อที่จะเอาไปบิดเบือนฟังเพื่อที่จะเอาไปโกหก ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะมีมีปรากฏอยู่ในบ้านในเมืองเราณเวลานี้มีปรากฏอยู่ในสังคมซึ่งมันเป็นพฤติกรรมของพวกยะฮูดและไม่ใช่เป็นพฤติกรรมของบรรดาซอฮาบะห์เพราะซอฮาบะห์ฟังนบีมาอย่างไรเอาไปบอกต่ออย่างนั้นไม่ได้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้บรรดาผู้คนเข้าใจผิด เพราะงั้นบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยทำหน้าที่ปกป้องรักษาศาสนาของอัลลอฮ์ เขาเรียนจากนบีเขาถ่ายทอดถ้อยคำจากนบีนบีว่าอย่างนั้นกอลารอซูลุลลอฮ์ฟะอาลารอซูลุลลอฮ์รอซูลทำไว้อย่างนี้หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขาแล้วแล้วท่านนบีได้รู้ได้เห็นท่านนบีไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่าอะไรเขารายงานเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาปกป้องอิสลามเขาปกป้องศาสนาให้อยู่กับตัวของเขาและปกป้องศาสนาเพื่อถ่ายทอดต่อให้แก่คนในยุคต่อๆมา ถ้าวันนี้ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ทำหน้าที่อย่างนี้ถามว่าพวกเราจะได้มีโอกาสได้ยินไหม ว่ากอลารอซูลุลลอฮ์รอซูลพูดว่าอะไรนะเราจะได้ยินไหม ถ้ารอซูลไม่ถ่ายทอดต่อให้แก่คนยุคตาบีอีนและคนยุคตาบีอีนไม่ปกป้องรักษาและถ่ายทอดต่อถามว่าอิสลามอันบริสุทธิ์จะมาถึงพวกเราไหม เพราะฉะนั้นบทบาทของคนในยุคแรกๆที่เขาต่อสู้เพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยเลือดด้วยชีวิตด้วยน้ำตาด้วยทรัพย์สิน พวกเราเนี่ยได้ยินเรื่องราวของพวกเขามีหน้าที่ขอดุอาให้พวกเขาไม่ใช่เอาพวกเขามาแช่งชักหักกระดูกไม่ใช่เอา พวกเขาเอามาโกนด่าเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนบรรดาผู้ศรัทธานี่วัลลซีนะจาอูมินบาดิฮิมบรรดาผู้ซึ่งที่มาหลังจากพวกเขายะกูลูนะร็อบบะนัฆฟิรลานาวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนะบิลอีมานบรรดาผู้ซึ่งที่มาหลังจากพวกเขามาหลังจากซอฮาบะห์คนในยุคแรกๆพวกเขาจะขอดุอาให้แก่คนยุคแรกไม่ใช่ไปเอาเขามาด่าเพราะเรามีวันนี้ก็เพราะพวกเขา ได้ต่อสู้ได้ฟันฝ่าด้วยเลือดด้วยชีวิตด้วยน้ำตา เขาต้องเสียสละเท่าไหร่เพื่อปกป้องศาสนาของเราไว้ เพราะงั้นบทบาทของคนในยุคแรกๆแต่ละยุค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  เขาพยายามที่จะรักษาไม่ให้สิ่งอื่นเนี่ยนะมาเคลือบแฝง คำสอนอิสลามอันบริสุทธิ์บรรดาซอฮาบะห์นี่เราจะได้เห็นอะไรที่ผิดเพี้ยนไปจากคำสอนของท่านนบีไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากีดะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิบาดะห์พวกเขาจะไม่นิ่งเฉยพวกเขาจะบอกเตือนห้ามปรามกัน เพราะงั้นอิสลามในยุคแรกๆจึงแพร่กระจายไปอย่างมั่นคงเพราะบทบาทอันนิ่งของบรรดาซอฮาบะห์ในการถ่ายทอดสัจธรรมเนี่ยจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่ากุนตุมคอยรออุมมะตินพวกเจ้าทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ดีเลิศ อุคริยัตลินนาสเพื่อให้เป็นต้นแบบแก่บรรดาคนอื่นๆที่มาหลังจากนั้นแบบไหนอ่ะ ที่วันนี้เราต้องพิจารณาและเอาเยี่ยงเอาอย่าง แลตามพวกเขาปฏิบัติตามแนวทางของพวกเขาที่อัลลอฮ์ทรงบอกไว้ในอัลกุรอานแบบไหนตะมูรูนะบิลมารูฟพวกเจ้าทั้งหลายกำชับใช้กันในเรื่องคุณธรรมความดีวะตันเฮานะอานิลมุงกัรและพวกเจ้าทั้งหลายก็ห้ามปรามกันในเรื่องของความชั่วเพราะงั้นซอฮาบะห์เขาไม่นิ่งเฉยอะไรถูกบอกกันอะไรผิดเตือนกัน นี่คืออิสลามในยุคต้นที่ถูกถ่ายทอดมาอย่างบริสุทธิ์แต่ปัญหาว่าเราณวันนี้เราบอกเราเป็นมุสลิมเราถืออิสลามถามว่ารักษาอิสลามในตัวเราได้ไหมยังไม่ต้องพูดว่าจะถ่ายทอดต่อให้แก่คนยุคต่อไปอ่ะ ถามว่ารักษาอิสลามอันบริสุทธิ์ไว้ที่ตัวเราเนี่ยได้ไหม วันนี้สังคมของเรามันโดนกระแสกดดัน หลายทิศหลายทางหลายเหตุการณ์หลายกรณีทำให้คนที่เคยยืนมั่นๆเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่า รักษาอิสลามในตัวยังไม่ได้เลยแล้วจะถ่ายทอดส่งต่อให้แก่คนยุคต่อไปเนี่ยจะเอาอะไรไปถ่ายทอด จะเอาอิสลามอันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวให้คนรุ่นหลังจากเราเข้าใจผิดว่านั่นคือสัจธรรมอย่างนั้นหรือ ถามว่าแล้วในยุคเราเนี่ยมีการต่อสู้ไหมเพื่อให้สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปรากฏในบ้านนี้เมืองนี้ เราก็ก็ขอดุอาให้แก่คนในยุคต้นๆญาติโกโหติกาของพวกเราบรรพบุรุษของพวกเราที่เขาต่อสู้กันในรุ่นแรกๆด้วยเลือดด้วยน้ำตา มันไม่ใช่ทางโล่งเหมือนอย่างปัจจุบันนี้อย่างที่พวกเราแลเห็น มันไม่ใช่ปากพล่อยๆของบางคนที่ไปตำหนิคนในยุคแรกๆเพราะกว่าจะมีวันนี้กว่าจะมีทางโล่งที่เราได้พูดเรื่องราวของซุนนะห์อย่างเปิดเผยได้เนี่ยพวกเขาต้องเสียอะไรบ้างพวกเขาต้องปกป้องอะไรบ้างและคนยุคเราเนี่ยถามว่าทำอะไรบ้างเราเพื่อที่จะปกป้องอัลอิสลามไว้อะทำอะไร แค่จะพูดคนที่รู้นิ่งเงียบเป็นใบ้ ในสังคมของเรานี่มีพวกชัยฏอนใบ้ รู้แต่ไม่พูดรู้แต่ไม่ชี้ อะไรถูกอะไรผิด <coughs> อะไรใช่อะไรไม่ใช่ คนรู้ไม่ทำหน้าที่ไม่ชี้แต่ไอคนที่ชี้เนี่ย คนที่พอ อยากจะรู้อยากจะอเลม บางคนก็อเลมลัดไม่เรียน นี่บรรดานักเรียนเนี่ยเขามาเรียนกันในระดับขั้นพื้นฐาน ว่าพื้นฐานเป็นยังไงอะไรยังไง เรียนเพื่อที่จะอะไรอ่ะเรียนเพื่อที่จะถ่ายทอดเพื่อที่จะปกป้องเวลาเรียนกันนะมาเรียนว่ากอลอัลลอฮ์อัลลอฮ์ว่าอย่างนี้มาทำความเข้าใจกอละรอซูลุลลอฮ์รอซูลว่าอย่างนี้ แต่เวลาเรียนกันไปแล้วเนี่ยถามว่าจะเอาอะไรมาบอกกล่าวกับประชาชนเรียนอย่างหนึ่งเผยแพร่อย่างหนึ่งนี่พฤติกรรมของพวกยะฮูด ที่มาแอบฟังจากท่านนบีนบีว่าอย่างนี้ฟังแล้วก็เอาไปบิดต่อ ถามว่าในบ้านในเมืองเรามีไหม เรียนแต่ไม่พูดหรือพูดเป็นอย่างอื่นให้ต่างจากคำสอนของท่านนบี หรือบางคนเรียนพูดเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ มันมีได้เห็นเพราะอะไรเพราะคนในแต่ละยุคมันก็คือคนไม่ได้พัฒนาเลยความเป็นคน เพราะงั้นคนปฏิเสธในยุคนบีมีคนที่ยืนหยัดมีคนที่ต่อต้านมีคนที่ทำตัวสองหน้ามีแล้วถามว่ายุคปัจจุบันเนี่ยบรรดาคนเหล่านี้มันหายไปจากโลกดุนยาแล้วเลยมันก็ยังมี เพราะงั้นบางคนนี่ประกาศรักอัลลอฮ์รักรอซูล แต่ในขณะที่เรื่องราวของอัลลอฮ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์บิดเบือนไปทางอื่นไม่เป็นไปตามที่อัลลอฮ์ว่าไม่เป็นไปตามที่รอซูลว่าเขาทำอย่างไงบ้างกับเหตุการณ์อย่างนี้ เขาทำอย่างไงเรื่องอื่นๆใครพูดไม่ถูกอยู่ไม่จุ เรื่องอื่นๆอเลมจัดแต่เรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ กับนิ่งเฉยกินได้นอนหลับสบายใจไม่มีปัญหาแต่เรื่องอย่างอื่นยอมไม่ได้ มันมีพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมไหม เพราะงั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลายะฮกิรันนะอะฮะดุกุมนัฟซะ คนใดก็ตามในหมู่พวกเจ้า อย่าได้เหยียดหยามอย่าได้ดูถูกอย่าได้ดูแคลนตัวตัวของพวกเจ้าเอง คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้าอย่าดูถูกเหยียดหยามดูแคลนตัวเอง พอนบีพูดอย่างนี้บรรดาซอฮาบะห์ก็สงสัย ซอฮาบะห์ก็บอกว่าไกฟะยะฮกิรุอะฮะดุนานัฟซะมันยังไงหรือนบี คนใดในหมู่พวกเราที่เขาดูถูกเหยียดหยามดูแคลนตัวเองน่ะมันเป็นยังไงนบีนบีบอกว่าอัมรุลิลลาฮิฟีฮิมะกอลเรื่องราวของอัลลอฮ์คำสั่งของอัลลอฮ์กิจการของอัลลอฮ์เรื่องราวของอัลลอฮ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ฟะลายะกูลูฟีฮิ เขาเฉย เขารู้ ว่าอะไรมันใช่อะไรมันใช่อะไรมันถูกอะไรมันผิดแต่เขาเลือกที่จะเฉยไม่พูด <coughs> ฟะยะกูลุลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยามัลกิยามะฮ์ อัลลอฮ์จะกล่าวแก่เขาฟะยะกูลุละฮู <coughs> อัลลอฮ์จะกล่าวแก่เขาในวันกิยามะฮ์ มามานะอากะอันตะกูลาฟีกะซาวะกะซาอะไรที่มาห้ามเจ้าไม่ให้เจ้าพูดเล่า ก็รู้ว่ามันอะไรมันใช่อะไรมันไม่ใช่อะไรมันถูกอะไรมันผิดอะไรมันปิดปากไม่ให้เจ้าพูด พูดเพื่อที่จะปกป้อง ศาสนาของอัลลอฮ์ สามารถที่จะพูดได้บอกได้ แต่กลับเลือกที่จะนิ่งเฉยนบีบอกว่าคนคนนั้นแหละดูถูกดูแคลนตัวเองเหยียดหยามตัวเอง พออัลลอฮ์ถามว่าอะไรมาห้ามเจ้ามามานะอากะอันตะกูลฟีกะซาวะกะซา อะไรมาห้ามเจ้าไม่ให้เจ้าพูด ทั้งๆที่เจ้าสามารถที่จะพูดจาบอกกล่าวได้ฟายากูลเขาจะตอบกับอัลลอฮ์ว่าคอชียตุนนาสยารับ ข้าเกรงใจมนุษย์ข้ากลัวมนุษย์ เพราะงั้นในสังคมของเราทุกวันเนี่ย กลัวคนนั้นจะว่ากลัวคนนี้จะไม่พอใจกลัว แต่อัลลอฮ์จะบอกกับเขาว่าฟาอียายะอะฮักกะอันตักชาข้าไม่ใช่หรือที่เจ้าต้องกลัวน่ะข้าใช่ไหม ฟาอียายะอะฮักกะอันตักชาเพราะงั้นวันนี้ในดุนยาเนี่ยเราเลือกที่จะกลัวมนุษย์ เรื่องอย่างอื่นพูดได้ไม่ยอม บางเรื่องนี่เป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ยอมยอมกันไม่ได้สักคืบสักวาสักศอกไม่ยอม แต่พอเรื่องศาสนายอมได้ มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะ แล้วเรื่องศาสนาเป็นเรื่องของใครล่ะถ้าไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องศาสนาไม่ใช่เรื่องของโต๊ะครูผู้รู้เท่านั้นนะเป็นเรื่อง ความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกัน ในการปกปักรักษาและส่งต่อให้กับคนในยุคถัดไปเหมือนอย่างคนในยุคต้นๆเขาส่งต่อมาให้เราเนี่ย พี่น้องอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงอ่ะก็ฉันไม่ได้เรียนนะปัญหาว่าเราทำอะไรได้บ้างมีส่วนร่วมอะไรได้บ้างเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ คนที่พูดได้พูดคนที่พูดไม่ได้ช่วยความคิดช่วยความอ่านช่วยทรัพย์ช่วยช่วยในสิ่งไหนที่ช่วยได้เราต้องมีส่วนร่วมแม้แต่เพียงนิดเดียวในการที่จะปกป้องรักษาศาสนาของอัลลอฮ์ไว้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำนบีบอกว่าลากอดวะตุนเอาเราฮะตุนฟีซาบีลิลลาห์ไม่ว่าจะเป็นช่วงใดก็ตามในวันหนึ่งหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าถึงบ่ายละกอดวะตุนเอาเราฮะตุนไม่ว่าจะเป็นช่วงบ่ายถึงค่ำช่วงเวลาใดก็ตามที่เรามีส่วนร่วมฟีซาบีลิลลาห์ในการปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ไว้เนี่ยค็อยรุมมินัดดุนยาวะมาฟีฮาดีกว่าดุนยาและสิ่งที่มีอยู่ในดุนยาทั้งหมด วันนี้สิ่งที่เราเสาะแสวงหาในดุนยา <coughs> ที่บอกว่ามันมีค่ามากมายมหาศาลทุกคนดิ้นรนขวนขวาย แต่มันไร้ค่าณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่มีค่าที่สุด สำหรับชีวิตของเราในวันที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะถามไหม ว่ามีส่วนร่วมในการปกป้องศาสนาของอัลลอฮฺอย่างไรบ้างอัลลอฮฺจะถามไหม ความรับผิดชอบอันเนี้ยอัลลอฮ์จะถามไหมกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ ใครมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรอ่ะ สำหรับเราเนี่ยชาวบ้านทั่วไปคนทั่วไปที่ไม่ได้เรียนตัวเองอิสลามที่อยู่ในตัวเองเนี่ย เป็นหน้าที่ที่จะต้องรักษาไหม ครอบครัวของเราเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องรักษาไหม เรามีส่วนร่วมในการรักษาในการปกปักอิสลามไว้ที่ตัวเราไว้ที่ครอบครัวของเราในวงสังคมของเราขนาดไหน ใครมีหน้าที่ศักยภาพขนาดไหนทุกคนล้วนแต่ถูกตรวจสอบแล้วเราจะไปตอบกับอัลลอฮ์ยังไงในวันกิยามัตถ้าอัลลอฮ์ถามว่าเจ้ามี ส่วนร่วมในการปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์อย่างไรบ้าง อัลลอฮ์จะถามมามานาอากะอันตะกูลาฟีกะซาวะกะซา อะไรที่มาห้ามเจ้าไม่ให้เจ้าพูดแล้ว ไอคนที่พูดได้มันก็ไม่พูดมันเป็นชัยฏอนใบ้ แต่เรื่องอื่นมันพูดเยอะแยะ วันนี้เรื่องเท็จนำเสนอได้ เปิดเผยต่อสาธารณะ แต่เรื่องจริง ไม่กล้าที่จะนำเสนอ เพราะงั้นเราปล่อยให้เรื่องเท็จแพร่กระจายในสังคม เราไม่ลุกขึ้นมาบอกมาชี้แจงนั่นคือความรับผิดชอบของพวกเราทุกคน สำหรับเราอะ ในญะมาอะห์ของเราเราทำหน้าที่กันอย่างสุดๆเราทำหน้าที่กันสุดความสามารถไม่ว่าใครจะวิจารณ์ว่ายังไงอะไรยังไงเพราะเราไม่ได้แสวงหาความชื่นชมจากมนุษย์เรากลัวว่าอัลลอฮ์จะถามเราว่าเจ้าว่ายังไงบ้างในเมื่อเรื่องราวของอัลลอฮ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ถูกต้อง เรากลัวว่าเราจะไม่มีคำตอบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามัต เพราะงั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้ทำหน้าที่ของท่านแล้ว บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีได้ทำหน้าที่ครบถ้วนจบชีวิตกันไปแล้วคนรุ่นตาบีอีนตาบีตาบีนเขาทำหน้าที่ปกป้องรักษา ไปแล้ว ถามว่าเราเนี่ยทำอะไรกันบ้างเพื่อที่จะส่งต่ออิสลามให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา เราทำอะไรบ้าง ต้องมีคำตอบให้กับตัวเองนะครับ ถ้าวันนี้ตอบตัวเองไม่ได้แล้วก็จะไปตอบกับอัลลอฮ์ยังไงในวันกิยามัต เพราะฉะนั้น ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ในบ้านในเมืองเราหลังจากนี้ก็ตาม ทำไมผมพูดอย่างนี้ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือ สังคมของเราเนี่ยมันแปรเปลี่ยนสังคมของเราเนี่ยมันถูกบีบคั้น ที่บอกว่าสังคมของเราคือสังคมมุสลิมภาพโดยรวม บางคนเคยชื่นชมราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศเตาฮีดเราก็เคยชื่นชมเป็นประเทศเตาฮีด แต่ซาอุดิอาระเบียจะเปลี่ยน ถามว่าจะเปลี่ยนด้วยเหตุใดอ่ะมันมีที่มาที่ไปอย่างไรอะไรอย่างไง ผมกำชับกับพี่น้องนะครับ ไม่ว่านโยบายทางการเมืองของบ้านไหนเมืองไหนประเทศไหน หรือใครยังไงอุลามะคนไหนจะโดนบีบคั้นบีบบังคับแล้วฟัตวาออกมาอย่างไรสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามคำสอนของศาสนาไม่ได้เปลี่ยน หรือวันหนึ่ง ที่นี่จะถูกกดดันถูกบีบบังคับให้เป็นยังไงอะไรยังไงหรือคนรุ่นนี้ตายไปคนรุ่นใหม่มาสวมมาแทนที่ จะสอนยังไงอะไรหน้าที่เราก็คือ รักษาอิสลามไว้ในตัวเรา เพราะอิสลามมันคือ จากอัลลอฮ์และรอซูล ต้องรักษาไว้ที่ตัวเรา ไม่ใช่ยึดคนไม่ใช่ยึดอุลามะไม่ใช่ยึดติดผูกขาดสถานการณ์เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแต่เราจะไม่หมุนตามสถานการณ์ไม่หมุนตามเหตุการณ์เราต้องรักษาคำสอนของศาสนาไว้ให้มั่น เพื่อที่เราจะไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์อะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมบฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الحج حج محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.